จ้ามิติใหม่ของการกินเส้นเล็กจ้า ผัดกะเพราเส้นเล็กจ้า เส้นเหนียวนุ่มเผ็ดร้อนด้วยกะเพราไข่แดงเยิ้มๆราดลงไปเลยเธอ ถูกต้องแล้วค่ะถ้าชอบกดใจกดไลค์กด save นะอ้าวดาวไข่เป็ดกันก่อนเลยสองฟอง ไข่ขาวกรอบไข่แดงเยิ้มถูกต้องจ้า ติ๊กไปถูกหนึ่งข้อ เอาเจียวกระเทียมพริกขี้หนูนะคะ ใส่ด้วยค่ะหมูบดเลยค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสพื้นฐานเลยค่ะน้ำตาลค่ะน้ำมันหอยสักสองสามช้อน ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนน้ำปลาสาดไปเพิ่มความหอม แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะคะเนี่ยถ้าผัดแห้งไปเติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยใส่เส้นแห้งๆเลยไม่ต้องลวกน้ำนะคะ เส้นน่ะมันจะดูดน้ำแกงมากถ้ามันแห้งไปเติมน้ำไปเล็กน้อยได้ ก่อนขึ้นโรยใบกะเพราจะเธอ เส้นมันเหนียวนุ่มมากแล้วเผ็ดร้อนด้วยกะเพราเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดหวานหวานเธอจ๋ามันอร่อยมาก แล้วตามด้วยท็อปปิ้งในไข่ค่ะ เอาไข่แดงเจาะร้านลงไปเลยเธอ ฉันจะบอกให้ โอ้โห enjoy eating นะคะ